สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ถนนเพชรเกษมนะครับ
เสียง41 41
41 นะครับ อยู่ที่ตลาดบาง อันนี้เขาเรียกตลาดอะไรเมื่อกี้นี้
ตลาดเมื่อกี้ที่ว่าอะไร
จำไม่ชื่อไม่ได้แล้วตลาดอะไรนะพี่
ตลาดอะไร
สินรวยดี
อ๋อสินรวยดี
ตลาดสินรวยดีนะครับ อันนี้จะอยู่หน้าร้านทุเรียน
ร้านทุเรียนกับร้านปลาเผา
ปลาเผา
ใช่ซึ่งที่ปลาเผาเขาแจ้งเราว่าเขาได้รับโชคจากแม่มะเดื่อแห่งนี้
ใช่ แม่มะเดื่อแห่งนี้นะครับ ก็ได้รับโชค ก็มีหลายๆคนก็ได้รับโชคที่นี่เหมือนกันนะครับ ก็จริงๆแล้วมีหลาย ๆ อย่างที่มาวางตรงนี้ แต่เขาบอกว่ากลัวเทศกิจเก็บไปเนาะก็เลยไม่ได้เอามาให้ มีเครื่องสำอาง มีโต๊ะเครื่องแป้ง
แล้วก็หายไปเลย
หายเลยนะครับ
หายไปเลยใช่
แต่เราด้านหลังเนาะมีพี่ร้านนี้ใช่ไหมร้านนี้ร้านปลาเผาใช่ไหมเมื่อกี้เขาบอกว่าเขาเป็นคนเอาราวตากผ้ามาให้
ร้านปลาเผา ว่าเขาได้รับโชคเขาอธิษฐานจิตว่าถ้าได้
ใช่ ขอให้เลขที่ในใจออกเข้า
เข้าแล้วเขา
ใช่ แล้วก็เป็นเลขที่เข้าทั้งล่างทั้งบน
แล้ววันนี้
งวดนั้น เราจะมาขอโชค
เราจะมาขอโชคจากต้นแม่มะเดื่อ
นะ แม่มะเดื่อแห่งนี้นะครับเดี๋ยวเรา
มาดูว่าวันนี้แม่มะเดื่อจะให้เลขอะไรกับเรา
ใช่
เป็น
ครั้งแรก
ครั้งแรกของทั้งสองเครื่องทั้ง
ศาลเนี่ยเป็นครั้งแรกของพวกเราในการมาที่นี่
เอสแล้วก็
อาจจะได้รับโชคก็ได้เนาะรอบต่อไปนะครับท่านผู้ชมอย่าลืมติดตามรับชมคลิปวิดีโอนี้ไปพร้อมๆกันนะครับไปครับ ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยไปดูกันครับ
ครับ ลองข่าวเลยได้ไหม
ท่านผู้ชมตอนนี้เรากำลัง
บอกให้น้อง
ให้ไทยเนาะเป็นคนขอโชค เปิดน้ำก่อน
ให้น้องไทยเป็นตัวแทนเนาะเดี๋ยวเราจะบอกว่าน้องไทย หนู
ได้ไทยเป็นคนไหว้นะท่านผู้ชมเนาะ นะครับ
ไหว้ก่อนไหว้ก่อนไหว้ก่อน
ไหว้ก่อน สาธุสาธุ นะครับ ก็ขอ ให้ โชคลาภกับ
ครับพวกเราทุกคนเนาะ
พวกเราทุกคนนะ FC ทางบ้านเนาะก็ขอให้ทุกคนได้รับโชคในวันนี้นะครับ นะท่านผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่ริมถนนนี้เราก็ให้ไทยเป็นคนไหว้ขอโชคขอลาภในวันนี้นะครับก็อาจจะได้รับโชคก็เป็นได้เนาะยังไม่ได้ไหว้เลยอ่ะพี่เอส
ไหว้แล้ว
ไหว้แล้วเหรอ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุ ขอให้มีโชคมีลาภเด้อสาธุสาธุ ไปเดี๋ยวเราไปขอโชคกันนะผู้ชมเดี๋ยวไปดู จะมีอะไรบ้างเนาะมีทั้งศาลที่อยู่ข้างบนเนี่ยก็อยู่ด้านล่างด้วยนะครับมีด้านล่างฝั่งนี้ด้วย
แล้วมีทั้งศาลล่างแล้วก็ศาลบนเลย
ใช่ใช่เดี๋ยวดูกันเนาะว่าเราจะมีเลขอะไรตอนนี้มีแป้งมาด้วยนะ
แป้งมาด้วย
เพจบอกว่าจะลองมาแป้งลงเลยใช่ป่ะ แต่ลองส่องดูก่อนไหมล่ะ
ส่องรอบๆก่อน
นะ
ส่องรอบๆก่อนจะเห็นเลข
ได้โอเคไปท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปส่องด้านบนก่อน
เดี๋ยวถ้าไม่เห็นแล้วเราค่อยลงแป้ง
ใช่ใช่โอเคเนาะท่านผู้ชมไปครับ
เกียร์เล่นได้ชุดนั้นเอาเลย
ชุดไหน ชมแล้วก็เราจะมาลองขอโชคที่นี่เนาะเฮ้ย97อ่ะไทย9
ท้ายมันมองกลับเป็น6ไงแต่ถ้าเราเห็นเราเห็นเป็น97
มันต้องมองลงทางนี้ไง197ป่ะไทย
แต่97อะชัด
เออ
แต่1มันเป็นตัวดำๆ
เอ้ยเนี่ยมันเป็นศูนย์บางล่างเนี่ย เอาอีกแล้วเหรอ
แล้ว
หลอนตัวเองอีกแล้วนะ
เออ
เออ ท่านผู้ชมนี่ก็จะเป็นแม่ ทั้งหมดเนาะที่ตั้งตรงนี้เขาก็ตั้งไว้เพื่อให้คนมากราบไหว้บูชาเนาะ เขาไม่อยากแสดงเขาต้องมีอะไรที่นี่สิเนาะ ทำไมถึงเกิดศาลนี้ขึ้นมาได้
ใช่ซึ่งเดี๋ยวเราอาจจะต้องหาประวัติ
ใช่อาจจะถามคนบริเวณนี้ก็ได้นะครับว่าเจ้าแม่มะเดื่อเกิดขึ้นได้ยังไงนะ แต่มะเดื่อเนี่ยน่าจะอายุหลายปีเหมือนกัน
นี่นะที่เราเห็นเนาะเนี่ยที่วง
ใช่ ตรงไหนพีทีนี่
ถ้าดูคือตรงนี้เป็น9ตรงนี้เป็น7แล้วตรงนี้เป็น1ป่ะ
มันเหมือน197แหละ
แล้วก็เหมือน197
ใช่แต่ตัวมันไม่ค่อยชัดนะพอเจอไฟไปไม่ค่อยชัดเนาะ
ปิดไฟไหม ปิดแล้ว ตรงนี้7มองไม่เห็นเลยไม่เห็นเป็น7เลย
เดี๋ยวลองดูตัวอื่นก่อนก็ได้นะ
ตัวอื่นก่อน
ก็ลองดูตามโคนอะไรแบบนี้ได้นะ
โคนน่าจะเห็นนะโคนน่าจะเห็นเลขเยอะอยู่
เออ
นี่คือชุดนะครับนี่คือชุดที่ คนที่ได้รับโชคเนาะ
ใช่มีคนถวาย
แล้วก็พี่ร้านปลาเผาเนาะได้นำอะไร ลาว
ใช่ใช่
เพราะเมื่อก่อนบอก
ด้านใน ด้านในเป็นอะไรเป็นตอเก่าเหรอด้านใน
โอ้ชุดนี้เลย
ฮะ
ขายอ่ะ
ด้านในมีตอเก่าอ่ะ ด้านในเออ ตอของต้นนี้แหละต้นอะไรไม่รู้เนี่ยต้นเนี้ย
ต้นไทรเหรอ
เออข้างในข้างใน
ต้นไทร น่าจะตอต้นไทร หรือว่าสารเรื่องของสาร
เฮ้ยจริงๆเป็นของต้นไทรเหรอไม่ได้เกี่ยวกับต้นมะเดื่อหรือเปล่า
อันนี้เป็นต้นมะเดื่อนี่เพราะนี่ปากมากับติดกับต้นมะเดื่อไง
เออ
อันนั้นต้นไทรคือสองต้นเหรอไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
มีไทรกับมะเดื่อไง
ไทรกับมะเดื่อ อันนี้ไว้
อย่าใจร้อนนะค่อยๆนะ
ค่อยๆอยู่
เพราะว่าการหาโชคมันต้องแบบใจเย็นๆเนาะท่านผู้ชมเพราะว่าเราไม่งั้นก็เหมือนกับเขาไม่ได้สื่อสารอะไรกับเราเนาะ
25พี่เปลี่ยนแล้วเลขผมเปลี่ยนแล้ว
เลขอะไรไทย
03
เนี่ยเหรอเออเหมือน3เนี่ย
8นะ
เนาะ
9 5
นี่เหรอ เพียจะเห็นตัวอะไร
23
อ่ะ
อ่ะพี่มองดูนะ
เออเหมือน79เหมือน3มันมี3เนี่ย มันมี39เหมือน397
โรยแป้งไว้ล่ะ
อืม
จุดไหนอะจุดนี้ หรือไง
ต้องลองดูว่า มุมไหนเหมาะ เนาะไม่ถ้าเราไปทางฝั่งนู้นอ่ะเราก็จะติดกับศาลไงเราก็ทาไม่ได้เออ
ใช่ ก็ต้องน่าจะต้องมุมนี้แหละ
ใช่
แล้วจะจุดไหนที่เราจะ ก็เหมาะอยู่นะ
ไม่อาจจะพีเอสผมเห็นตัวนี้ไงเนี่ย ตัวนี้เหมือนเลข0ไงเนี่ยวงกลมๆใช่ปะ ตัวนี้มันเลข7ใช่ปะล่ะ เนี่ยมันเลข9 9 937ตัวเอสหรือไง
เอาไหนเนี่ยเอาไม้เก้ามาเลย
เนี่ยเลข9อยู่นี้
เก้าอ่ะ
อันเนี้ยคิดว่ามันเป็นเลข0ไง
เก้า
แต่มันเหมือนเลข3ด้วยเนี่ยแล้วในเลข7ยาวๆลงมานี้
โอ้
แต่ว่า มันไม่ค่อยชัดเนาะ
ใช่ใช่ใช่
มันไม่ค่อยชัดเจนนะ ลองส่องตัวอื่นก่อนได้ไหม
ลองตั้งแล้วมอง
สองป่ะ
โอ้สอง
สองลาย
เขาบอกให้ถ่ายกลับหัวเลยนะ
เหมือน2เหมือน0ป่ะริมตรงเนี้ยมันเหมือนเลข0นะกลมๆข้างล่างนะป่ะ
อ๋อ
เหมือน2เหมือน0ป่ะ
เชื่อเนาะเชื่อเด็กอ่ะ
แต่เสกเห็นแค่2ไง
เออเด็กขอให้สองอ่ะ
อุ้ยเอส ถ้าเอาจริงๆอ่ะตัวนี้เลข9นี่
อ๋อ
นี่ ตัวใหญ่เลยป่ะ
ไอ้ตรง ตาเลยใช่ไหม
เออเนี่ย
ตรงมะเดื่อสีแดงใช่ไหม
ใช่ใช่เห็นเลข9เลยป่ะ
92เหรอ
92
92
หายตัวดินั่นเลข7อ่ะ นี่ 9 2
เก้า สอง
7
ติดอยู่ตรงไหน
นี่นี่ นี่ริมนี้
อ๋อ โอ้
เห็นปะ
เออ
3ตัวเลย
สามตัวเลย เออคู่ขี้ด้วยเนาะ
แต่มันก็แค่827เองนะ
เอาทำไมล่ะเปลี่ยนตัวเดียวไง
เปลี่ยนตัวเดียว
เปลี่ยนตัวเดียวแล้ว
จาก8เป็น9
กลับหัวกลับฝั่งก็เป็นไปได้นะ
เฮ้ยแต่ว่า9ก็เป็น6ได้ใช่ป่ะ
ใช่ใช่
เอออาจจะเป็น627ก็ได้
เพราะว่าสองตัวนั้นจะกลับหัวเลยเก้าตัวนี้อาจจะกลับหัวไปได้
เออใช่
อืม
อันนี้9ท่านผู้ชมอยู่บนนี้นะครับ 9อันนี้เลข2นะครับแล้วก็ตรงนี้คิดว่าน่าจะเป็นเลข7ใช่ป่ะ
ใช่ เออ ใช่ใช่
927
927หรือ627
โอ้ มีสิทธิ์นะ
ได้นะ มีสิทธิ์มีสิทธิ์
ก็อาจเป็นไปได้
ใช่ใช่ใช่
เนาะ เอาไหมอ่ะ
ฮะ
27ก็เพิ่งจะออกไปเอาเลยเหรอ
ทำไมล่ะก็อาจจะเป็น
29เหรอ
69ก็ได้2 ก็ได้ไง
เออ ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวเราลงแป้งไหมอ่ะ
ลองแป้งจุดหนึ่งแล้วก็พอละ
เออลงแป้งแล้วพอเลย
ใส่แป้งเข้าไป
ไถลงดิ เฮ้ยตรงนี้เห็นเป็นเลข9เลยเนาะเนี่ย
ไหนอ่ะ
เห็นเลข9เห็นปะ
เนี่ย
เออเออ
เป็นหกก็ได้ไง
เออแต่เมื่อกี้ไทยเห็นข้างบนเนี่ยเหรอ ใช่ไหมนี่ไทยเห็นตรงนี้ใช่ไหมเมื่อกี้
อ่ะหาข้อมุมหนึ่งเอาเลย
เออ ไทยเอาที่อ่ะ ไทยเอามา
ให้ถือกล้องเถอะคุณทำเถอะ
เดี๋ยวจะให้ไทย
เออ
อ่ะ ใช่ใช่ใช่
อยากให้พี่โม
เห็นไหม
อธิษฐานนะครับแล้วก็ลงแป้ง
สาธุสาธุขอโชคขอลาภเด้อสาธุสาธุตายายทั้งหลายแหล่ที่ดูแลในแห่งนี้ขอโชคขอลาภให้กับลูกหลานเด้อสาธุ
เอาเลยพี่ เห็นเลขสามตัว
หืม เห็นแล้วเหรอ
นี่ไง
เห็นตรงไหนอะ
ไม่แต่ขึ้นเลยเนี่ย
ใครเห็นยัง ใครไปจ้องไปยืนมุมนี้ใครอยู่มุมนี้
มี
เห็นไหม
น้องๆมาช่วยกันลุ้นเลขนะครับ
เว้ยเลข7เนี่ยนะ
ใช่ใช่ใช่
นี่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  อุ้ย
เมื่อกี้จบ
นี่ ไทยซูมเข้ามาตรงนี้ดิเนี่ยเห็นปะเห็นเลขปะ นี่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 
เออเจ็ดเจ็ด
7อะไรเนี่ยเลข แนวเดียวกันเลย มีตัวไหนอีกอะ ใช้มาใกล้ๆหน่อย เห็นไหม เหรอ
กำลังเล็งอยู่
จะมีกลุ่มนี้เนาะที่เห็นเป็นเลขหน่อยก็จะมีกลุ่มนี้นะ แต่ถ้าแบบว่าเห็นที่เป็นตัวสีขาวอะเห็นตัวเนี้ย เลข7เหมือนกัน7กับ6ส่วนใหญ่จะเห็นเป็น76 79เนาะ อยู่ในลักษณะแบบนี้เลย76 79อะไรเงี้ย
ลองถอยออกมาก่อนไหมแล้วก็ลองเล็งเข้าไปใหม่พี่
ต้องใส่แว่นเหรอ
ผมว่าพี่มองดูเลขกลุ่มใหญ่ดิ1 2 3 3ตัว ตัวสุดท้ายเป็น5ตัวที่สองเป็น9อ่ะ ต้องถอยมา ถอยพี่มา ไม่4 3หรอ
ไม่ตัวเนี้ยเหมือนเลข8เลข4
เห็น4ชัดตัวเดียว
ตัวเนี้ยเหรอเลข8ไอ้เลข8กับ4
ไหนอ่ะ
เนี่ยโอ้
อ๋อ
ไม่8ก็3ป่ะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยตรงเนี้ย
เออใช่ใช่เดี๋ยวจะเอาแม่เอาหน่อยไหม เลขอะไร
อุ้ยแต่ถ้าเป็นเงาตัวนี้มันเป็นเลขมันเหมือนเลข3กันแล้ว9ป่ะวะ947แหละ เหมือน947
3 4เอานี้แหละแต่ว่าจะดูเป็นเลข8นะพี่ เอาอะไรวะ ถ้าดูข้างนอกน่ะมัน8กับ4อ่ะ
เอาหลักๆอะที่เห็นก็คือ907ผมว่าตัวนี้907
นี่มัน8นะพี่เนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
8แล้วก็4เนี่ย
ไม่ใช่ตัวนี้ตัวนี้วงตัวนี้
อ๋อ
ตัวนี้ตัวนี้ยังสนใจตัวนี้อยู่เป็น907อยู่
โอเค
นี่นะ เห็นปะ
ก็คือ907ที่เราชี้น่ะ
ใช่ นี่ยังคิดว่าตัวนี้เป็น907อยู่ท่านผู้ชมนะเป็นเลข9เลข0เลข7นะมันจะมองเห็นชัดอยู่
ตัวเล็กตัวเล็กใช่ไหม
ตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ เนาะเป็น907นะตรงนี้นะครับ ส่วนตัวใหญ่ตัวเนี้ย เหมือน8เหมือน4เหมือน94ตัวใหญ่นี่ตัวนี้ริมนี้
แล้วตัวใหญ่ผมเอาแค่84นะเพราะผมเห็นมัน84
เหรอ
เออ
จริงๆก็เหมือน 84 แต่
8 8กับ 4
มันไม่เป็นคู่คี่ไงนี่เป็นเลขคู่อ่ะ
84ข้างล่างมันมี1ตัวหนึ่ง ขีดตรงกลางอ่ะ
นี่เหรอ
ใช่แล้วแต่ขาวๆไม่ใช่อ่ะ
เนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
แนวนี้ปะ
นี่มาเลย
อ๋อนี่แนวนี้
ใช่นั่นแหละ
อ๋อ
ก็จะเป็น841
อืม โอเคไหมล่ะพอยัง
พอละ
เนาะ ก็เลขประมาณนี้แหละเนาะ
ประมาณนี้
แต่ชอบตัวนี้อยู่นะ
เดี๋ยว ในระหว่างตัดถ้าเราไปเห็นตัวไหนเราจะขึ้นเลขไว้ให้
ใช่
แต่ว่า84ชัดสุดอะตอนเนี้ย เนาะ น่าจะชัดสุดละ
แค่แนวตะแคงแบบนี้เอสเหมือนเลขเลยเนี่ย ลองตะแคงดูดิ เนี่ย
ตรงไหนอะ
สามตัวเลยเนี่ย ตะแคงกล้องดูแบบนี้ดิ ตะแคงกล้องดูดิเป็นเลขป่ะ มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้
นี่ไงดำดำอ่ะ น่ะหนึ่งอ่ะ
เนี่ยหนึ่ง
หนึ่ง 18เหรอ
เนี่ย มีหนึ่งใช่ป่ะ
หนึ่ง
187ก็ได้หรือว่า157ก็ได้ ใครเห็นไหม ไหนฮะนี่ดิ นะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะส่องให้ดูนะครับก็มีตัวหนึ่งที่มีความชัดเจน ได้อย่างพอแล้วนะ
ที่ผมจะให้พี่ปิดไฟก่อน โอเค
โอเค ท่านผู้ชมนะครับก็ได้เลขประมาณนี้นะในการส่องเลขของพวกเรานะครับ ก็ยังยืนยันอยู่ในเลขจุดเดิมนะครับก็ยังเห็นเลขจุดเดิมอยู่ในตอนนี้เนาะ เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชม โอเคไหม
โอเค
นี่ท่านผู้ชมนะมันจะขึ้นแบบนี้เลยนะ
ถือว่า04ก็จบแล้ว
เหมือน04เหมือนกัน
ใช่
อาจจะเป็น7ก็ได้เนาะ174ก็ได้นะท่านผู้ชมตรงนี้นะ
04อะไรอ่ะ
ฮะ ไม่รู้ว่าเห็นแค่นี้แต่ตัวข้างล่างนี่อยู่เลข5อย่างชัดเหมือนกันนี่ กลุ่มนี้เป็นเลขเลยว่ะท่านผู้ชม โอ้ยจะกลับแล้วแม่มาเดือให้เลขอีกแล้ว พีเอสเห็นไหม เนี่ย9 905เหรอ หรือ910เนี่ย9105เปล่า โอเคนะได้เลข4ตัวแหละดูท่าแล้ว โอเคท่านผู้ชมนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ศาลแม่มะเดื่อตรงนี้เนาะเลขที่ได้เนี่ยท่านผู้ชมมันมีหลายจุดหลายที่ที่เรามองเห็นเนาะก็จะมีเลขอยู่นะครับก็อย่างที่ผมชัดเจนที่สุดก็คือกลางต้นเมื่อกี้ที่ทาแป้งไปก็จะเป็น907ชัดเจน
ชัดเจน
เนาะแล้วก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่หลังสุดก็จะเป็น9นะครับมี9มี1มี0มี5เลข4ตัวเพราะฉะนั้นวันนี้ให้เลขเป็น2จุดแล้วกันเนาะวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คนส่องเลขบ่าวเอ้คนใหม่มาดูอองนะครับแล้วก็วันนี้มากันแค่3คน
ไทยด้วย
น้องไทยนะครับก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยแล้วกัน
ครับขอให้โชคนะครับ
นะครับ สำหรับวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่ที่วิดีโอหน้าสวัสดีครับ9ไหม
แปดเองก็แปด
เหมือน841นี่เหรอ
8 4หรือก็หนึ่ง
มองก็เหมือนเลข9เหมือนกันนะ
หรือว่า ถ้าเลขหนึ่งเป็นเลขเก้าเนี่ยผมก็มองเห็นได้ด้วยนะว่าใช่นะ849หรือเปล่า เนาะ
เออ
หรือ840
มันเหมือน ที่ว่าเป็น941อ่ะ
941เหรอ แต่มันวงครบนะ
เออมันเป็นวงแหละแต่ว่าลักษณะคล้ายเลข9มากกว่าเลข8
มันวงครบเลยนะเนี่ย ถ้างั้นก็สามก็ได้ดิก็ตัดอะ
เออ
ลง
แล้วท่านผู้ชมตรงนี้ตัดสินใจเอานะ
ส่วนผม
ไม่แน่ใจว่าจะเป็นอะไรเนาะ
ถ้าผมสองตัวคือ84อ่ะ841อ่ะ
ตรงนี้เด้อนี่ผมมองว่าเป็นเลข9นะเป็น9เป็น4เป็น1เนาะ
ก็คนละตัวไปเลย
แต่จริงมันเหมือน0เนาะ041ป่าวะ มัน041เหมือนกันนะ ถ้าตัดเลขตรงหางอีตรงเลขนั้นลงไปอ่ะเป็น 041เลยนะ
อ๋อ หรือไม่ก็049ไปเลยพี่
เออ ใช่ตรงนั้นเป็น0 4
ก็ได้นะอ่ะ เฮ้ยพี่มงห้า
5ตรงไหนอะ
เนี่ย
ลูกมะเดื่อเหรอ
ห้าเนี่ย
ลูกมะเดื่อเหรอ
ใช่นี่ไงห้าเลยเนี่ย
ห้า เห็นมาห้า ห้าเลย
ไม่อะอยากได้เลขกลุ่มนั้นมากกว่า กลุ่มนั้นแหละสวยชอบ
041หรือ941อะนะ
เนี่ยเลขเนี้ย มันเลข0เลข4แต่ตัวเนี้ยไม่รู้อะไรเนาะเหมือน1เนาะ
เหมือนหนึ่งก็เหมือน19ก็เหมือน
9 ก็ได้941ก็ได้หรือว่า นี่ครับนี่ไงเป็นรอย
พี่ดู
นี่
มัน24นะ
พี่เห็นเป็น24เหรอ
ใช่
เอา
24เลยอ่ะ
พี่ก็เห็นเป็น 24
เนี่ยมัน 2มันก็ไม่8มันไม่เว้าเนี่ย24
อ๋อ
24
ใช่แต่ตรงเนี้ย46เนี่ย
อ้าว พี่เห็น46ด้วยนะครับ
6 เนี่ยยังไง6เนี่ย
ตรงนี้ใช่ไหมครับนี่ฮะสองตัวนี้
ใช่ใช่ใช่แต่ตรงเนี้ย24ชัดมาก
อ๋อ
ชัดกับเพื่อน
ไปเลย
ทางคนรู้จุดเลย
ใช่
พี่ก็เห็น24
24เป๊ะเลย
ก็แน่เนาะว่าไม่แน่นะ
ใช่สวยมาก โหจะบอกวันนี้พี่ก็รวยเลย
<laughs> โอเคนะท่านผู้ชมตรงนี้นะพี่เขาบอกเห็นเป็นเลข2อ้าวพี่เห็นแค่นี้ใช่ไหมเนี่ย
ใช่นี่ไง
เห็นแค่นี้เหรอครับ
อ๋อนี่
นี่ไง
2
นี่24
เห็นแค่มุมนี้ใช่ไหม 2 กับ 4
ชัดไหม เออ 24 เลยเขาบอกว่า8บอกมันไม่ใช่8มัน 24ชัดๆเลยแล้วเนี่ยนี่เนี่ย4เนี่ย4เนี่ย4
แต่ ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
นี่
นี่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 
อ๋อ
46ตัวเนี้ย
กล้องมันเป็น
ใช่ เนี่ยเนี่ยอันเนี้ย4ชัดมากเลยอ่ะเนี่ย4เนี่ย4เนี่ย46เนี่ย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 46เนี่ยตัวนี้6นะไม่ใช่4นะเนี่ยตัวนี้4
อันนี้6ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นี่ อันนี้เลข4นะครับนี่ตรงนี้เลข4นี่เลข6นะ
6 2 4
โอเค
นิ่ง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 
อันนี้พี่เขามาช่วยดูท่านผู้ชมก็จะเห็นเลขแบบนี้เนาะ
โอ้งวดอะไรนะฝันไงถามลูกสิเขาเล่า
แต่ว่าตรงนี้เมื่อกี้เห็นเขาเห็นเป็นเลข2นะครับ 24แต่เราเห็นเป็น 041
4 2 7มันมีเนี่ยเหมือนต้นไม้อย่างเงี้ยแล้วเพื่อนก็ไปเรียกมา
041
ในฝันนะ มาพี่มาพี่มาพี่ลูกก็หาเรา เบิ้งเอาเบิ้งเอาอยู่ไหนเลยเบิ้งเอาเบิ้งเอา เราก็หันไปดูเห็นเลย4 2 7อยู่ข้างบนเลยนะ และสองตัวก็ไม่ได้เห็นหรอกมันแวบไปนี่มากเลยนะ
427 เหรอ พี่ก็ฝัน
อันนั้นงวดที่แล้วในฝันงวดที่แล้ว
อ๋อ อ๋อ
พอหันไปอีกทีนึงเลขหายไปเลย
นี่ก็ทีมงาน
ก็
อันนี้คนอยู่ในตลาดนะท่านผู้ชมเป็นพ่อค้าแม่ค้าในตลาดกันนะเขามา
จำได้บอกว่า แม่จำได้นะ
ดูด้วยนะครับแล้วก็เล่าให้ฟังใช่ไหม
ที่ว่า
โอเคเนาะ
จำไม่ได้ก็มาเล่าให้ลูกฟัง เราก็ซื้อเลข100 คูณ 400แล้ว27 200ข้างบนข้างล่าง100 1ฉันเจ็บใจ50 บาทได้50 บาท72มันออกแล้ว
ยังดีนะ
ใช่ไหมใครจะไปซื้อ ยังดี
เดี๋ยวขอมุมนี้หน่อยเอส นี่
แต่เนี่ย
อ๋อ
ซาซาเลยเนี่ยไม่ส่งก็ยัง
ลองให้พี่เขาดูดิ
พี่
24
ดูให้หน่อย
พี่ขอดูมุมนี้ให้หน่อย
ไอ้เนี่ยไม่ส่งก็ยัง24
เนี่ย ผม
พี่เห็นเลขอะไรตรงนี้
มันนูนออกมาหรือว่าเป็นสองอะไรไม่รู้สักอย่างเนี่ยสองไหม
2 2
สอง
มันเป็นเนี่ย
นี่อันนูนๆเลยนะนูนออกมาใช่ใช่
เข้าใจเห็นแล้วเห็นแล้วเนี่ย
28
เนี่ย เนี่ย
ข้างล่าง8วะ
แต่ตรงนี้อาจจะเป็น9
ตัวนี้แหละครับมองตัวนี้เรา8
ตัวนี้
เหมือน8 ตรงนั้นอ่ะ
ตัวนี้ตัวที่สองเนี่ยเหมือน8
ใช่ตรงนั้นนูนเหมือน 8
ตัวนี้ก็เหมือน 8 8 8อาจจะเป็น9
อ๋อ อุ้ย
2 8
แต่ผมตีนี้เลยนะเลข7อย่างนี้นะ
จ้ะ 7โอเค
เลข2นี่นะ แล้วเลข8นะ
มันออกแล้วอ่ะ
<laughs> ออกไปแล้วไง
แต่เนี่ยเป็นรอยเงี้ยโอเค
เนาะ24นะ
ถูกแน่นอน
สาธุสาธุสาธุ ปัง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 
ขนาด ไม่ได้ส่องมันก็ยังเป็น24
อ๋อ
ใช่ไหม
เนี่ย 24ชัดๆ
อ๋อพี่ พอดีพี่เขาไม่ได้โรยแป้งไงเขาก็เดินมาเขาก็เห็นเลย
แล้วเนี่ย 4 6เนี่ยมันชัดๆมาก
ใช่ใช่ 4 กับ 6
ถ้ารวมกันเป็น246ได้ไหม
ใช่
เนาะใช่
3ตัวเลยเหรอ
แล้วเราก็เรียกกันเอา24 42 6แล้วก็64 46
เป็น6 2 4
เป็น6 2 4 4
624 624ไม่แน่
ใช่ใช่
ไม่แน่ไม่แน่โอเค เนาะ เราก็อาจจะได้รับโชคกันนะท่านผู้ชมเนาะพี่เขามาช่วยดูนะและพี่เขาน่าจะถูกบ่อยด้วยมั้ง
พี่น่าจะถูกบ่อย
เพราะว่าพี่เขาฝันด้วยเนาะเขาฝันเห็นที่นี่แบบมีคนมาให้โชคเนาะ ก็ลองดูนะท่านผู้ชมเนาะก็จะมีหลายๆตัวที่มีความชัดเจนเนาะ ก็จะมีเลขนี้ด้วยไง92 927เมื่อกี้ฝั่งนู้นอ่ะโอ้ยตรงนั้นชัดนะ927ชัดมาก แล้วก็ฝากท่านผู้ชมท่านด้วยแล้วกันเนาะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพวกเราด้วยแล้วกันนี่ส่องเลขหลังที่สรุปหวยแล้วเนาะท่านผู้ชมไป นะครับขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านด้วยเนาะที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ